ในสมัยโบราณกาลมีเศรษฐีกับภรรยาคู่หนึ่ง ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้บ้านนักเลงสุราซึ่งมีบุตรสองคน วันหนึ่ง นักเลงสุราดื่มเหล้าเมามาย แล้วได้กล่าววาจาหยาบคายด่าทอเสียดสีเศรษฐีและภรรยา เศรษฐีทนไม่ไหวจึงถามนักเลงสุราไปว่า พวกเจ้ามาพูดหยาบคายต่อเราเพราะเหตุใด ฝ่ายนักเลงก็หัวเราะพร้อมพูดจาเยาะหยัน ตัวท่านแม้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง แต่หามีบุตรสืบสกุลไม่ เมื่อตายไปแล้ว ทรัพย์สินย่อมสูญหายหาประโยชน์มิได้ ตัวเราแม้ยากจนแต่มีบุตรรูปงามถึงสองคน เราจึงถือว่าดีกว่าท่าน เศรษฐีตริตรองดูเห็นจริงดังว่าจึงเกิดความละอาย คิดอยากได้บุตรไว้สืบสกุลบ้าง จึงไปบวงสรวงต่อพระอาทิตย์ พระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรถึงสามปี แต่ก็ไม่สมปรารถนา จนในปีหนึ่ง เมื่อถึงฤดูคิมหันจิตมาสหรือเดือนห้า ผู้คนทั่วชมพูทวีปจัดเทศกาลการละเล่นรื่นเริง เศรษฐีจึงได้พาบริวารไปยังต้นไทรริมน้ำ เอาข้าวสารล้างน้ำเจ็ดครั้ง แล้วหุงบูชารุกขเทวดา ณ ต้นไทรใหญ่ พร้อมถวายสูปะพยัญชนาหาร ซึ่งก็คือแกงและกับข้าวอื่นๆ แล้วประโคมด้วยเครื่องดนตรีดุริยางค์ เศรษฐีตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุตรต่อรุกขเทวดา เทพผู้รักษาต้นไม้มีใจเมตตา ได้เหาะไปเฝ้าพระอินทร์ ทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระอินทร์เล็งเห็นเหตุการณ์สำคัญในการเบื้องหน้าด้วยญาณ จึงตรัสให้ธรรมบาลเทพบุตร จุติลงมาในครรภ์ภรรยาเศรษฐี เมื่อคลอดแล้ว เศรษฐีได้ตั้งชื่อว่า ธรรมบาลกุมาร แล้วปลูกปราสาทให้อยู่ใกล้กับต้นไทรริมน้ำ เมื่อเจริญวัย ธรรมบาลได้เรียนรู้ศิลปศาสตร์ต่างๆจนเจนจบ สามารถรู้ภาษาของสัตว์ได้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ต่อมาได้เป็นอาจารย์บอกมนต์แก่มนุษย์ชาวชมพูทวีป ซึ่งในเวลานั้นชาวโลกนับถือกบิลพรหมองค์หนึ่ง ผู้เคยได้แสดงมงคลแก่มนุษย์ทั้งปวง ครั้นท้าวกบิลพรหม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวมหาสงกรานต์ ทราบว่าธรรมบาลกุมารเป็นที่นับถือของมนุษย์ทั้งหลาย จึงลงมาพนันถามปัญหาสามข้อ หากธรรมบาลกุมารตอบไม่ได้ จะต้องตัดศีรษะมาบูชาตน หากตอบได้ ตนจะตัดศีรษะเป็นเครื่องบูชาธรรมบาลกุมาร ปัญหาทั้งสามข้อที่ท้าวกบิลพรหมตั้งถามธรรมบาลกุมารมีดังนี้ ข้อหนึ่ง เวลาเช้าราศีอยู่ที่ใด ข้อสอง เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่ใด ข้อสาม เวลาค่ำราศีอยู่ที่ใด ธรรมบาลกุมารขอเวลาเจ็ดวันเพื่อคิดไตร่ตรองหาคำตอบ แต่ผ่านไปแล้วหกวันยังไม่อาจเฉลยปริศนาได้ การที่พรุ่งนี้จะต้องตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหมหาใช่สิ่งที่ธรรมบาลกุมารต้องการไม่ เมื่อคิดได้ดังนั้นธรรมบาลกุมารจึงหนีออกจากปราสาทไปซ่อนตัวยังที่แห่งหนึ่งอันมีต้นไม้สองต้นซึ่งมีนกอินทรีสองผัวเมียอาศัยอยู่ ธรรมบาลกุมารได้เข้าไปนอนอยู่ในซอกต้นไม้นั้น และบังเอิญได้ยินนกอินทรีสองผัวเมียคุยกันถึงเรื่องตน โดยนกอินทรีผู้เป็นสามี ชวนภรรยาไปกินเนื้อธรรมบาล ที่จะถูกประหารในวันพรุ่งนี้เพราะตอบปัญหาท้าวกบิลพรหมไม่ได้ ครั้นนางอินทรีซักว่าปัญหานั้นคืออะไรและคำตอบเป็นเช่นไร นกอินทรีผู้เป็นสามีจึงเฉลยคำตอบให้ผู้เป็นภรรยาฟังว่า คำตอบข้อที่หนึ่งเวลาเช้าราศีอยู่ที่หน้าคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างหน้าคำตอบข้อที่สองเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่อก คนทั้งหลายจึงเอาแป้งและน้ำหอมประพรมหน้าอก คำตอบข้อที่สามเวลาค่ำราศีอยู่ที่เท้าคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างเท้า เมื่อธรรมบาลกุมารได้ยินคำเฉลยจึงมีความสมนัต เขาจดจำคำตอบทั้งหมดจนขึ้นใจแล้วกลับไปปราสาทที่ตนอยู่ด้วยเหตุนี้ท้าวกบิลพรหมจึงพ่ายแพ้ต้องตัดหัวถวายธรรมบาลกุมารตามสัญญา แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าศีรษะของท้าวกบิลพรหมนั้นหากตั้งไว้บนแผ่นดินจะเกิดไฟไหม้ทั่วโลกธาตุหรือหากโยนขึ้นไปบนอากาศจะเกิดฝนแล้งครั้นจะทิ้งลงมหาสมุทรน้ำก็จะเหือดแห้ง ท้าวกบิลพรหมจึงจำต้องเรียกธิดาทั้งเจ็ดของตนอันเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์มาพร้อมกันแล้วสั่งให้นำพานมารองรับศีรษะของตนเอาไว้โดยให้คอยผลัดเปลี่ยนกันดูแล ท้าวกบิลพรหมได้ตัดศีรษะของตนส่งให้นางทุงสะธิดาองค์โต นางทุงสะมหาสงกรานต์ นำพานที่ใส่พระเศียรของท้าวกบิลพรหมพาเหล่าเทพบริษัทแห่ประทักษิณ รอบเขาพระสุเมรุราชหกสิบนาที แล้วอัญเชิญเข้าไปประดิษฐานในมณฑลถ้ำคันธชุลีไกรลาศ กระทำการบูชาด้วยเครื่องทิพย์ต่างๆ ส่วนพระเวสสุกรรม ก็นฤมิตลงแก้วด้วยแก้วเจ็ดประการตั้งชื่อว่าภควดีให้เป็นที่ประชุมเทวดาส่วนทางด้านเทพพยดาทั้งหลายก็ได้นำเอาเถาชมูนาฏมาล้างในสระอโนดาตเจ็ดครั้งแล้วแจกกันเสวยทุกองค์ ครั้นเมื่อครบกำหนดสามร้อยหกสิบห้าวันหรือหนึ่งปีในโลกมนุษย์ธิดาของท้าวกบิลพรหมองค์ถัดไป ก็จะผลัดเปลี่ยนกัน ทำการแห่พระเศียรของผู้เป็นบิดาเป็นประจำทุกปี และนั่นจึงเป็นที่มาของวันสงกรานต์